สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ และวันนี้นะคะชีจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศมาดูทรัพย์กันที่จังหวัดนครนายกกันค่ะ ตอนนี้นะคะชีก็อยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ และวันนี้นะคะ <laughs> ชีจะพาท่านผู้ชมค่ะมาชมรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทที่เนี่ยเขาต้องการจะขายค่ะ และที่สำคัญนะคะที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะเขาอยู่ใกล้กันกับสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ เลยนะคะ ก็จะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แก่งสามชั้น น้ำตกนางรอง น้ำตกสาริกานะคะ คือเดินทางไปแถวๆนี้ใกล้มากๆเลยนะคะ แม้แต่แก่งสามชั้นนะคะ อยู่ห่างจากรีสอร์ทนี้ สามร้อย ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรอะสามารถเดินไปเล่นน้ำได้นะคะ โอเค รีสอร์ทวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวชีจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมกันค่ะ เรามาเริ่ม เรามาเริ่มพาชมรีสอร์ทนี้กันเลยดีกว่าค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ชีอาจจะต้องขอสงวนชื่อเขานิดนึงนะคะ เนื่องจากทางเจ้าของเขากำชับไว้นะคะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สิบ ไร่ สามสิบสาม ตารางวานะคะ และเขาอาจจะแบ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ เป็นหลังเป็นหลังอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด หลังค่ะ ใน ยี่สิบเจ็ด หลังนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแบบหลากหลาย type มากๆเลย อย่างเช่นบ้านแฝดนะคะ บ้านแฝดก็อย่างด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นกันนะบ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะคะ สี่นอน หรือบ้านเดี่ยวที่มีสองนอน บ้านเดี่ยวที่สามารถนอนได้ ยี่สิบ คน แบบนี้ก็มีนะคะอ่าก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด หลัง มีบ้านเจ้าของด้วยนะคะ บ้านเจ้าของเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สี่นอน ห้าน้ำ พื้นที่ใช้สอยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ และที่นี่นะคะ รีสอร์ทที่นี่เขาต้องการจะขายนะคะ มูลค่า ห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ โอเคหลังแรกนะคะที่ชีจะพาท่านผู้ชมมาชมค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นบ้านแฝดนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ แต่ภายในเนี่ยเราจะพาไปชมอีกหลังหนึ่งละกัน ซึ่งภายในอ่ะชีมองว่ามันคล้ายๆกันหมดแหละ แต่เพียงแต่ type แต่ละ type เนี่ยจะไม่มีอ่าจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีแบบหลากหลายมากๆ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำค่ะสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ประมาณเก้าคูณสิบห้า เมตรนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการกันได้ทุกคนเลยที่มาพักนะคะ และจากด้านหน้ารีสอร์ทนะคะ ถ้าเกิดว่าขับไปทางด้านขวามือนะคะ อีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ก็จะเจอกับแก่งสามชั้นนะคะ แก่งสามชั้นตรงนี้ค่ะ ก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นแบบล่องแพใช่ไหมล่องแพยางอย่างนี้นะคะ แต่ตรงเนี้ยถ้าใครมาพักตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเดินไปแล้วก็ไปเล่นที่แก่งสามชั้นได้ เนี่ยค่ะ บ้านหลังแรกที่เราจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ก็จะเป็นหลังนี้เลยค่ะ จะเป็นบ้านสี่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมคือรีสอร์ทที่นี่นะคะ อยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แบบทุกอย่างเลยที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนครนายกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านนะคะ จากตรงนี้ไปก็ประมาณ สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีน้ำตกนางรองนะคะ น้ำตกสาริกานะคะ แบบใกล้ๆเลย คือเรียกได้ว่าแถวเนี้ยเขาจะมีรีสอร์ทเยอะมากๆ แต่จะมีรีสอร์ทนี้ค่ะ ที่เป็นรีสอร์ทที่ใหญ่ขนาดใหญ่มีห้องสัมมนานะคะอ่า บริเวณแบบรายรอบแถวนี้นะคะ จะเป็นรีสอร์ทแบบเล็กๆเล็กๆอะไรอย่างนี้อ่ะบ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวชีจะพาเข้าไปชมนะคะ ว่าด้านในเขาจะเป็นยังไงบ้าง เข้าไปดูบ้านหลังนี้กัน เนี่ยค่ะ มีสี่เตียงนอนได้สี่คนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว เขาจะมีแบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรต่างๆ ทั้งแอร์ตู้เย็นนะคะ ทีวีให้เรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวชีจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูบ้านหลังที่สองนะคะ จะเป็นบ้านสามนอนสองน้ำค่ะ ไปชมกันเลย ไปเดี๋ยวเราไปชมห้อง type อื่นกันต่อนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตรงนี้เขาก็ปูเป็นสแตมป์คอนกรีตนะคะ อันนี้น่าจะมาทำใหม่นะ เมื่อไม่นานมานี้ ส่วนสระว่ายน้ำก็เหมือนกัน ก็เพิ่งทำได้ประมาณ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ พาท่านผู้ชมไปดูนะคะ บ้านหลังถัดไปที่เป็นแบบสามนอนสองน้ำนะคะ จริงๆบ้านสามนอนสองน้ำมันน่ารักมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ดินตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมันก็สิบไร่เนาะอย่างที่ชีบอกนะคะสิบไร่กว่าๆก็เขาจะมีอยู่ด้วยกันสองโฉนดนะคะ จะเป็นคล้ายๆกันกับสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะมันจะจริงๆอ่ะมันมันเหมือนคางหมูสองอันประกบกันนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพาท่านผู้ชมอ่ะมาลงอีกฝั่งหนึ่งของตัวตัวบ้านนะ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกันกับทางรถที่เป็นแบบรถบัสรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะขับเข้ามาแล้วก็ไปจอดด้านในเนาะ รีสอร์ทนี้นะคะก็คือแบบให้ความร่มรื่นมาก แล้วก็เหมาะมากเลยสำหรับแบบการมาพักผ่อนมาทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาเยอะมากๆเลยค่ะ หลักๆลูกค้านะคะที่มาพักที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นลูกค้าสัมมนานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบนักศึกษามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาทำกิจกรรมรับน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็แบบเป็นกลุ่มขายตรงก็มีนะท่านผู้ชม เพราะว่ารีสอร์ทที่เนี่ยเขารองรับคนได้เยอะมากๆ แล้วก็เน้นลูกค้าสัมมนาค่ะก่อนหน้านี้นะคะที่ก่อนที่จะมีโควิดนะคะ ก็รายได้หลักของเขาเนี่ยมาจาก การรับสัมมนาเลยนะคะ ก็จะมีแบบมาประจำเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีมาตลอดเลยนะคะ รายได้นะคะสำหรับงานสัมมนาอย่างเดียวเลยนะ ก็จะตกอยู่ราวๆประมาณเดือนละประมาณ หกแสน บาท เฉลี่ยทั้งปีคือเฉลี่ยราคาประมาณนี้เลย เพราะว่าสัมมนาเนี่ยจะไม่ค่อยมี High Season Low Season นะคะ ก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นในก่อนโควิดนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ตอนเนี้ยโควิดมันเริ่มซาซานิดนึงแล้วใช่ไหม ก็จะเริ่มมีกลุ่มลูกค้าสัมมนาเนี่ยกลับเข้ามา อ่าแต่ถามว่าเป็นปกติเหมือนทุกทีไหมก็ยังไม่ปกติเหมือนทุกเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่ก็จะมีลูกค้าที่เป็นอย่างที่ชีบอกเนาะ ก็จะเป็นแบบ นักศึกษามหาลัยหรืออาจารย์ มาทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มขายตรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะอ่ะเอ้ยเมื่อกี้เราเดินผ่านมากันตรงนั้นก็จะเป็นห้องสัมมนาค่ะ ห้องสัมมนานะคะก็จะรองรับคนนะคะ ถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมแบบว่าไม่ต้องมีเก้าอี้เนาะ ก็จะทำกิจกรรมได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเลยนะคะ รองรับคนได้แบบเยอะมาก และก็ถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมเป็นประเภทที่แบบว่า ต้องเอาเก้าอี้มาวางนะคะ ก็จะทำได้ประมาณสักร้อยคนเลยนะคะ โอเค มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านพักได้ยี่สิบคนนะคะ เขาจะมีอยู่สองห้องติดกันนะคะ ก็แปลว่าหลังนี้ หลังนี้เนี่ยจะพักได้ถึงสี่สิบคนเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าพักได้ยี่สิบคนจะเป็นยังไงนะคะ มาเลย เข้ามาปุ๊บนะคะท่านผู้ชมที่นอนเขานะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ ซ้ายขวาเนี่ยนะคะ ก็จะนอนได้ฝั่งละสิบนะคะ เขาก็จะทำเป็นที่นอนเป็นแบบยกขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับลูกค้าสัมมนานะคะ ก็มานอนกันแบบเยอะๆแบบนี้ ส่วนห้องน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังค่ะ จะมีห้องน้ำ ฝั่งละห้าห้องนะคะ คือฝั่งห้องเนี้ยห้าห้อง แล้วก็สำหรับอีกห้องหนึ่งห้าห้องค่ะ ห้องน้ำจะอยู่โซนนี้เลย ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำที่บอกนะคะ มีห้าห้องค่ะ ก็รองรับคนที่มาพักตรงนี้นะคะสำหรับยี่สิบคนนะคะ แล้วก็หลังนี้นะคะ เขาปล่อยเช่าคืนละ สามพัน บาทเองค่ะสำหรับยี่สิบคนนะคะ และเดี๋ยวหลังต่อไปนะคะ ที่เราจะไปนะคะ ก็คือเป็นหลังสามนอนสองน้ำอยู่ด้านนี้ค่ะ สวยมากๆ มันเป็นแบบคล้ายๆกันอารมณ์กับ pool villa นะคะ ซึ่งมันก็ pool villa ได้นะ เพราะว่าเขาก็มีสระว่ายน้ำที่รองรับได้นะคะ ตรงนั้น นี่เลยค่ะ หลัง pool villa สามนอนสองน้ำนะคะ คือแบบน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพักแบบจำนวนประมาณสิบสองคนนะ แล้วมาพักหลังนี้คือพักได้นะ สิบสองถึงสิบห้า คน คืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ท่านผู้ชมคะเข้ามาปุ๊บนะคะ ตรงนี้จะเป็นโถงนั่งเล่นนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวห้องนอนแรกก็อยู่ฝั่งนี้เลย เตียงที่เขาใส่อะค่ะ มันจะเป็นเตียงคล้ายๆกันกับเตียงไม้ที่เขาทำมาบิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเตียงแบบนี้นอนได้สี่คนนะคะ แล้วก็จะมีทีวีมีตู้เสื้อผ้านู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงที่สามารถมองออกไปด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นท้ายรีสอร์ทค่ะ ส่วนห้องน้ำกลางนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำมีตรงเนี้ยสองห้องนะคะ แล้วก็ห้องนอนถัดไปจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สอง เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยค่ะท่านผู้ชม นอนได้สี่ท่านนะคะคือมันเป็นแบบอารมณ์แบบน่ารักน่ารัก เราแบบมานอนรีสอร์ทอะเนาะ แล้วก็ ห้องที่สามนะคะ ห้องนอนสามจะอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย คือเหมือนกันเลยนะคะห้องเนี่ยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรีสอร์ทที่นี่นะคะ ก็จังหวัดนครนายกแห่งนี้นะคะ ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ เขาใหญ่นะคะ น้ำตกเขื่อนคือมีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ และรีสอร์ทแห่งนี้ก็ชี้มองว่ามันร่มรื่นนะคะ ส่วนวันนี้วันที่เรามาถ่ายทำนะคะ ก็จะเป็นวันพุธนะคะ ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ที่จังหวัดนครนายกเนาะก็จะมีคนมาท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นกลุ่มสัมมนาอย่างนี้นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้นะ สามารถติดต่อชีมาได้ค่ะที่ contact นี้เลยนะคะ และเดี๋ยวอยากจะมาชมหรือว่าอยากจะขอข้อมูลอะไรก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะชีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะฝากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆจากช่องของเราค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ